ว่าจิต ตัวนั้นที่บอกว่านานาจิตตังไงลูก แต่ว่านานาจิตตังตัวนั้น ถ้าเป็นมนุษย์สมบูรณ์บริบูรณ์ย่อมที่จะเข้าใจเรื่องธรรมะ จะเป็นศาสนาไหนก็ตามนี่ที่จะพูดถึงที่พระพุทธเจ้าบัญญัติก็สอนให้คนเป็นคนดี ดังที่ได้ศึกษาดูนี่ พวกเธอนี่ ไม่ต้องเปลี่ยนลัทธิมานับถือเราตถาคต ก็ได้เพียงคือปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสดาพวกเธอก็ดีแล้วละ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนลัทธิมานับถือเราตถาคต หรือมาถือพุทธศาสนาทำนองนี้นะ ถือพวกศาสนาของพวกเธอก็สอนให้พวกเธอเป็นคนดีแล้วก็พอแล้วละ องค์ตัด ก็คงจะทราบถึงจิตของสัตว์โลกเนี่ยว่ายังไม่ เก่งพอหรือว่ายังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์พอที่จะมีบุญมีกุศลเข้าสู่พุทธศาสนา แม้แต่พระองค์นี่ยังทรงพระชนอยู่นี่ ก็ยังไม่สามารถที่จะโปรดสัตว์โลกในกามโลกรูปโลกและอรูปโลกไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าพรหม ไม่ว่าเทวดาได้หมดเนี่ย ได้เป็นจุดเพียงนิดเดียวอ่ะอย่างนั้นสัตว์โลกจึงครอบไปหมดในสามแดนโลกธาตุนี่ นานาจิตตังตัวนี้เกิดบางคนก็ไม่อยากไปพระนิพพาน บางคนก็ไม่อยากเป็นเทวดา มนุษย์นะลูกนะพูดถึงมนุษย์นี่ บางคนก็ไม่อยากไปพระนิพพานบางคนไม่อยากเป็นเทวดา เนี่ยนานาจิตตังเนี่ย เหมือนที่เราอยู่เป็นโลกมนุษย์บางคนก็อยากเรียนหนังสือ บางคนก็ไม่อยากเรียนหนังสือ บางคนก็อยากเป็นหมอบางคนก็อยากเป็นตำรวจบางคนก็อยากเป็นพวกชาวนาก็แล้วแต่ บางคนก็อยากเป็นขอทานขี้เกียจขี้คร้านไม่อยากทำอะไร ฉันอยากนอนอยู่เฉยๆไม่อยากทำนั่นทำนี่ บางคนก็อยากเป็นมหาเศรษฐีบางคนโอ้ไม่เอาละยุ่งเหยิงวุ่นวาย บางคนก็อยากเป็นเจ้าคนนายคนบางคนโอ้ไม่เอาละ ยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่งี้แหละสบาย อันนี้นานาจิตตังเนี่ยคือแตกแยกกันไปแห่งความคิด แต่ถ้าพูดถ้าจะบอกว่าอ้าวก็บารมีสร้างสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วรวมกันที่ไหน นั่นมันจะปรับสภาพของมันเองพุทธเจ้าจึง สอนสัตว์โลกเป็นมัชฌิมาปฏิปทาความพอดี ถ้าพวกเธอไม่จำเป็นต้องเลิกนับถือศาสดาศาสดาพวกเธอล็อก ถือศาสดาของพวกเธอปฏิบัติตามนั้นก็ได้บุญได้ละนั่นพระพุทธเจ้าเป็นมัชฌิมาปฏิปทาความพอดีเพราะว่ารู้ว่าจิตเขายังไม่ถึง ยังไม่สามารถ ที่จะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลหรือถือพระพุทธศาสนา ความเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ในพระพุทธศาสนายังไม่สุดโต่ง พระองค์ทรงทราบก็ตรัสอย่างนั้น ถ้าคนไหนจะบอกว่าสมควรแล้วที่พระองค์จะไปโปรดได้ จิตของสัตว์โลกกลุ่มนั้นเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเข้าสู่คุณงามความดีได้แล้วก็ไปโปรดเอา จะเป็นเศรษฐีก็ดุมพีผู้มั่งคั่งยาจกขอทาน แล้วแต่พระองค์โปรดเอาหมดพวกเทวบุตรเทพธิดาตลอดพรหมโลก ฟังอรรถฟังธรรมก็เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลนี่จิต ที่เสมอกันในทางมรรคทางผล แต่ไม่เสมอกันในการเดิน นี่พูดถึงแม้แต่เข้าสู่พุทธศาสนานี่จิตยังไม่เสมอกันนะลูกเอาจิตเสมอกันในทางมรรคทางผล ในทางความเชื่อความเลื่อมใสในบุญในบาปแต่ว่าจิตของสัตว์โลกในการเดินทางเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเอง นานาจิตตังมันจึงเกิดในการปฏิบัติธรรมบางคนก็บอกยุบหนอพองหนอทุกข์ บางคนก็ยกย่างเหยียบทุกข์บางคนก็กำหนดรู้โดดเด่นอยู่ บางคนก็เพ่งกสิณเพ่งน้ำเพ่งดินเพ่งไฟเพ่งลม เพ่งจิตเพ่งกาย แล้วแต่ บางคนก็พิจารณาเวทนาบางคนก็บอกว่าไม่ค่อยถูกพิจารณาเวทนาไม่ถูกเพ่งเวทนาดีกว่าทนอยู่อย่างนั้น ก็ค่อยถูก เหมือนที่พ่อเคยสอนลูก พุทธเจ้าตรัสอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เวลาที่เอาไปเพื่อปฏิบัตินี่หนังสือตามหนังสือมันไม่ไปอ่ะ ว่าเอ้า กำหนดรู้ รู้นั่นรู้ว่านี่คือสุขนี่คือทุกข์ รู้กำหนดรู้เวทนาในเวทนา เวทนาสุขก็กำหนดรู้เวทนาทุกข์ก็กำหนดรู้ แต่เวลาปฏิบัติ มันกำหนดรู้อย่างเดียวมันไม่ไป สำหรับหลวงปู่นี่เวลาเราสอนเราก็สอนตามที่เราผ่านมา มันไม่ไปมันรู้อย่างเดียวนะ นั่นมันรู้อย่างเดียวเพราะว่าจิตมันแตกต่างกันของเรามันผาดโผนมันรู้แต่มันทนได้ยากอ่ะจะทำยังไงมันจะทนได้อ่ะทนในขณะที่รู้ได้ เนี่ยแค่นั้นก็รู้ว่าอ๋อ ต้องทนต้องมีความขันติเป็นเลิศอดทนเป็นเลิศในขณะที่กำหนดรู้ จึงจะเป็นสมาธิ รวมลงในจุดนั้น แล้วก็สร้าง พลัง สติพลังสมาธิพลังจิตให้มากขึ้นจึงจะสามารถกำหนดรู้เวทนา ตัวนั้นจึงเป็นสุขเป็นทุกข์ได้ จึงจะไม่หลง ถ้ากำหนดรู้อย่างเดียวก็หลงถ้าสุขเกิดขึ้นก็หลงในสุข ทุกข์เกิดขึ้นก็เกิดความทุกข์รู้ว่ามันทุกข์ แต่หาทางออกไม่ได้ เพราะยังไม่มีสมาธิหรือสติ เข้าไปกำหนด รู้ ความอดความทนมันไม่เกิดอย่างนั้นเมื่อไม่มีความอดความทนเข้าไปอย่างทราบถึงเวทนา ภาวนามยปัญญามันก็ไม่เกิด สติ กำลังปัญญามันหมุนตัวไม่ทัน ปัญญามันไม่เกิดอิงสมาธิขึ้นมาที่เรียกว่าภาวนามยปัญญาจึงไม่แจ้งในทุกข์นั้น จึงไม่แจ้งในสุขนั้น หลวงปู่ก็เป็นอย่างนั้น ของพ่อเป็นอย่างนั้นนะลูกนะ ไม่เหมือนหมู่นี่พูดถึงนานาจิตตัง ถ้ามีกำหนดรู้อย่างเดียว ไม่มีความอดความทนล่ะ ไม่มีสมาธิตั้งมั่นล่ะ เราจะกำหนดรู้ด้วยเหตุอันใด มันก็รู้อยู่นี่ หิวมันก็รู้อยู่นี่อิ่มมันก็รู้อยู่นี่ ใช่ไหมล่ะ ทุกข์มันก็รู้ว่าทุกข์ปวดแข้งปวดขานี่ สุขมันก็รู้มันก็เอิบอิ่มของมันต้องการความสุขใครเราต้องการความทุกข์ ในภาวนาก็ต้องการความสุขสุขเกิดขึ้นจากการนับถือพระพุทธศาสนา สุขเกิดขึ้นจากการภาวนา สุขเกิดขึ้นจากการทานสุขเกิดขึ้นจากการรักษาศีลว่ากันไป ทุกคนต้องมี คือทุกคนต้องการความสุข เมื่อทุกคนต้องการความสุขจึงไปติดในสุข เพราะไม่มีตัวอดทนตัวนั้นอดกั้นตัวนั้นเข้าไปวางกลาง จนสามารถที่จะทำให้ อะไรล่ะที่บอกว่าปัญญานี่มันอิงสมาธิขึ้นมาที่เรียกว่าภาวนามยปัญญาเกิด เมื่อภาวนามยปัญญามันไม่เกิด มันก็หลง พอทุกข์เกิดขึ้นก็ไม่อยากจะเห็น ไม่อยากจะทุกข์แต่ก็รู้อยู่แต่ไม่อยากจะทุกข์หาทางที่จะออกจากมัน โดยคำบริกรรมพุทโธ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 ก็ไป มันก็จางไปสักพักแล้วลึกมามันก็ทุกข์เหมือนเดิม เนี่ย แต่ถ้าเราทนอยู่อย่างนั้น ทนจนถึงที่สุดของทุกข์ มีสติมีสมาธิ อยู่อย่างนั้นทนอยู่อย่างนั้น จนร่างกายนี้ก็เพื่อมสะท้านหวั่นไหวก็รู้ว่ามันสะท้านหวั่นไหวแต่ตัวทนตัวนั้นไม่ยอมออกไม่ยอมห่าง ภาวนามยปัญญามันก็เกิด เพราะเราหวังมรรคหวังผลอยู่ มันจะเกิดขึ้นของมันเองมาในสมาธิตัวนั้นมันจะสว่าง แจ้งโล่ง มันจะรู้มันจะเห็นของมัน สำหรับหลวงปู่ก็เป็นอย่างนั้น